ใส่เสื้อกับตะเข็บ ติดกระดุมผิดเม็ด ใส่รองเท้าผิดข้าง อาการเช่นนี้เป็นอาการของพระอรหันต์ในบ้าน ยามใดก็ตามที่เห็นคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย หลงหลงลืมลืม กินข้าวแล้วก็บอกยังไม่ได้กิน นอนแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้นอน อาการเช่นนี้เป็นอาการของพระอรหันต์ในบ้าน ที่สุดแห่งความเสียดาย คือพ่อแม่ตายแล้วยังไม่ได้ตอบแทนคุณ ที่สุดแห่งยอดบุญ ตอบแทนคุณตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่ตาย ครั้งหนึ่งอาตมาภาพไปบรรยายธรรมที่บริษัทแห่งหนึ่ง ถามโยมผู้ฟังการบรรยายถามว่า โยมท่านใดให้เงินแม่บ้างประจำเดือน โยมผู้หญิงคนหนึ่งก็ยกมือขึ้นกลางห้องประชุมแล้วตอบว่าฉันให้ค่ะ อาตมาก็ถามว่าให้เดือนเท่าไหร่โยม โยมท่านนั้นตอบเสียงดังว่าเดือนละ แปดพัน อาตมาก็ถามต่อว่าทำไมต้องให้ถึง แปดพัน ละโยม สามพัน ก็พอมั้ง ห้าพัน ก็พอมั้ง โยมท่านนั้นก็ยังเถียงอีกว่าต้อง แปดพัน ท่าน เอาทำไมต้อง แปดพัน ละโยม ก็ลูกฉันสามคนน่ะฝากแม่ฉันเลี้ยงไว้ นี่คือคำตอบว่ารักลูกว่ารักแล้ว หลงหลานเนี่ยมากกว่ารักลูก โบราณท่านจึงสอนว่า ตัดบัวยังเหลือเยื่อใย ตัดใจจากลูกหลานเนี่ยตัดไม่ขาด ยามใดก็ตามที่เห็นคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ใส่เสื้อกับตะเข็บ ติดกระดุมผิดเม็ด ใส่รองเท้าผิดข้าง ไม่จำเป็นต้องหัวเราะ ไม่จำเป็นต้องไปบ่นไปว่า ว่าแม่นี่แก่มากแล้ว พ่อนี่ไปใหญ่แล้ว เพราะยิ่งเราโตขึ้นเท่าไหร่ พ่อกับแม่ก็ยิ่งแก่ลงเท่านั้น วันนี้เรายังมีโอกาสได้ตอบแทนคุณ ได้บำรุงเลี้ยงดูบิดามารดา นับว่าเป็นมงคลของชีวิต ที่โบราณพระท่านสอนว่า มีลูกเหมือนปลูกต้นโพ เมื่อใหญ่โตจะได้พึ่งพิง เราสามารถพึ่งตนเองได้ นั่นแหละเป็นความชื่นใจของพ่อแม่ หากเราสามารถเป็นที่พึ่งให้พ่อแม่ได้ นั่นแหละเรายิ่งชื่นใจเป็นที่สุด ขอเป็นกำลังใจให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย ในฐานะลูก ในฐานะหลาน ในวิถีปกติใหม่นี้ บูชาพระวัดไหน อย่าลืมพระอรหันต์ในบ้าน ขอเจริญพร